อยากคุมโทนร้านค้าบน ไอ จี แต่เป็นคนที่แต่งรูปไม่เก่งวันนี้นะคะโค้ชแอ้นะมาสอนนะคะสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่หรือคนที่ทำ Instagram มาสักพักแล้วนะคะแต่ว่าไม่ถนัดเรื่องการแต่งรูปอาจจะไม่มีอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องนี้แต่ว่าเราเก่งเรื่องยิงแอดสำหรับใครที่ดูโค้ชแอ้ในช่องนี้ส่วนมากจะเป็นคนที่ยิงแอดเก่งอยู่แล้วนะคะวันนี้โค้ชแอ้จะมาแจกทริคดีๆนะคะที่จะช่วยเพิ่มยอดขายนะคะบน Instagram ของเรานะคะก็คือการที่คุณเนี่ยต้องคุมโทนร้านค้าบน Instagram ของเรานะคะแต่สำหรับใครที่ไม่เก่งด้านนี้เลยไม่มีปัญหานะคะวันนี้โค้ชแอ้มาบอกทางลัดแต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการเพิ่มยอดขายบน Instagram บนออนไลน์ของเรานะคะเพราะว่าการขายบน Instagram เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การยิงแอดนะคะยังต้องมีการแต่งรูปการตั้งโปรไฟล์การคุมโทนนะคะซึ่งโค้ชแอ้จะมาสอนทุกอย่างนะคะในช่องช่องนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะเพราะว่าอะไร สิ่งสำคัญเลยนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยขายได้กับขายไม่ได้นะก็คือความแตกต่างบนร้านค้าของเราหลายๆคนเนี่ยจะชอบคิดว่าโพสอะไรไปเนี่ยคนก็ซื้อโพสอะไรไปเนี่ยก็สามารถขายได้ใช่ไหมคะแต่วันนี้เราต้องมาถ้าใครที่มาเรียนกับโค้ชแอ้ใครที่เจอโค้ชแอ้เนี่ยต้องคุมโทนร้านเป็นนะคะซึ่งโค้ชแอ้จะมาบอกทางลัดให้กับทุกคนนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก็ก่อนอื่นโค้ชแอ้ต้องบอกว่าอันนี้นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งในคอร์สนะคะปั้นแบรนด์นะปั้นธุรกิจบน ไอ จี นะคะราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบอกเลยว่าคุณนะมีแค่ตัวนะคะไม่ต้องมีทักษะอะไรบน ไอ จี เลยไม่ต้องคุมโทนเป็นเลยวันนี้โค้ชแอ้มาบอกทางลัดทุกอย่างนะคะในคอร์สคอร์สนี้จนถึงการยิงแอดแบบว่า professional ได้เลยนะหลายๆคนมาเรียนแล้วก็บอกเลยว่าโค้ชค่ะคอร์สนี้แบบคุ้มมากๆเป็นคอร์ส ไอ จี ที่ตามหามานานนะโค้ชแอ้เชื่อว่า คุณจะได้ผลลัพธ์นะคะจากคอร์สนี้แน่นอนนะโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะสำหรับใครที่มี Canva นะคะทุกคนโค้ชแอ้แนะนำนะสำหรับใครที่มี Canva อยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้ Canva อ่าที่เป็นแบบโปรนะคะเราสามารถหารเพื่อนได้ทั้งหมดห้าคนนะเดือนปีหนึ่งประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งโค้ชแอ้บอกเลยว่ามันค่อนข้างคุ้มมากๆนะคะก็คือถ้าสมมติเรามีทีมงานหรือมีเรามีเพื่อนอย่างเงี้ยก็สามารถแชร์กันได้นะคะวันนี้โค้ชแอ้บอกเลยว่าโค้ชแอ้เลือกมาให้นะเป็นเป็นแบบว่าคนหนึ่งนะที่โค้ชแอ้แบบเลือกให้กับลูกศิษย์ของโค้ชแอ้นะบอกเลยว่าคนนี้นะคะคุณไดอาน่ามูโนสอะไรสักอย่างนะคะคือเขาเป็นภาษาสเปนนะเขาเป็น creator ที่ออกแบบ template ได้ดีมากๆคุณไม่ต้องเสียตังค์นะไปซื้อ template เลยนะคะก็คือเนี่ยมาเลือกจาก Canva ได้เลยนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นแบบโปรนะแบบฟรีเขาก็มีนะคะทุกคนถ้าเป็นรูปมงกุฎแบบนี้ก็คือเป็นแบบเสียเงินเสียเงินนะคะนี่ template เขาสวยมากๆนะคะทุกคนเดี๋ยวโค้ชแอดจะทิ้งลิงก์ ชื่อเขาไว้ให้นะคะ เพราะว่าเวลา search บางทีเนี่ย ถ้าโค้ชแอร์บอกไปเนี่ย บางทีมันจะ search ไม่เจอ แต่แนะนำถ้าเรารู้จักเขาแล้วเนี่ย เราใช้ลิงก์ปุ๊บ อย่างนี้สมมติเราได้ลิงก์จากโค้ชแอร์ไปนะคะ โค้ชแอร์จะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ก็คือเนี่ย แล้วเราก็มา search ตรงนี้เลย Canva ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มา search ตรงนี้ปุ๊บ ก็จะขึ้นเขาเลย อ่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไป search เสียเวลา search นะ อันนี้โค้ชแอร์เลือกมาให้แล้วนะคะ Canva ตัวนี้นะ ก็คือแบบ template เขาจะสวยมาก เขามีหลายสไตล์มาก เยอะมากๆทุกคนอะมีหลายแนวมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดือนมิถุนายนเนาะ ก็จะเป็นแบบแนว Pride อะไรนี้นะคะ เกี่ยวกับแบบ แอล จี บี ที นะ ก็คือเนี่ยความสมรสเท่าเทียมนะ อ่า เป็นเดือนนี้คุณก็สามารถเอาอันนี้นะคะไปใช้ได้เลยนะคะ อ่า สมมติเราเลือกแล้วนะคะ เราเป็นร้านเล็บ อ่า โค้ชแอร์จะยกตัวอย่าง สมมติเราเป็นร้านเล็บใช่ไหมคะ อ่า นี่จะเป็น template นี้ใช่ไหมคะ เราอยากจะได้อย่างนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ มากดที่ตรงนี้ อ่า ข้อดีของตัว Canva นะคะทุกคนก็คือมันจะขึ้นอะไรที่ใกล้เคียงกันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลือกนี้ ปรับแต่ง อ่า นะคะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อ อ่า อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ หรือเราจะเปลี่ยนรูป อ่า เอาเป็นรูปอื่น รูปมือ อ่า เราก็พิมพ์ไปนะคะ แล้ว อ๋อ รูปมือต้องมา search ตรงนี้นะคะ ตรงองค์ประกอบนะคะ ทุกคน เป็นรูปมือ อ่า อย่างเงี้ย เราก็จะอัดเอาแบบการ์ตูนอันอื่นอะไรอย่างเงี้ย มาใช้ก็ได้นะคะ ทุกคน นี่ สมมติ อ่ะ อันนี้ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือก อย่างเงี้ย อ่า ปุ๊บ อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะ แต่ถ้าเราแบบว่า เอ้ย ไม่เอา ไม่ชอบ อย่างนี้นะคะ ก็จะกลับไปนะคะ นี่ อันเดิมของเขา นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติเราชอบแบบปุ๊บแปะ เราเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนคำ เราสามารถใช้แบบเปลี่ยนคำแบบนี้ได้เลยนะคะ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยคุมโทนได้นะคะ ทุกคน แล้วเราก็พิมพ์ อย่างนี้นะ ปุ๊บ อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็พิมพ์ไปนะ ตาม ตามแบบของเรา อ่ะ กลับไป เราใช้แบบของเขา เราก็พิมพ์เปลี่ยนภาษาไปได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะ ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็พอเราได้ปุ๊บ อย่างนี้มาแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราไปกดแชร์ แล้วก็กดดาวน์โหลดแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ปุ๊บ อย่างนี้นะ อ่า โอเค นี่ เรา เราก็จะได้ไฟล์มา แล้วเราก็มากดเซฟไว้นะคะ โอเค อ่ะ สมมุติอันนี้มาแล้วนะคะ ทุกคน ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ อ่ะ เราดูแบบอื่นต่อ อ่ะ เราดูแบบอื่นต่อ เนี่ยเขาแบบมีสไตล์เยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน แบบไม่เสียตังค์มีไหม สมมติสำหรับใครที่วันนี้เพิ่งมาทำ ไอ จี แล้วยังไม่มี Canva แบบโปร เราก็สามารถใช้ได้นะคะ เขาก็จะมีแบบว่าไม่เสียเงินก็มีนะคะ ทุกคน อ่า นี่แบบนี้สวยมากๆเลยนะทุกคนไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะคะ เพียงแค่ใช้ Canva แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมของเขาค่อนข้างใช้แล้วแบบโอเคมากๆเลยนะคะ นี่แบบนี้ อันนี้คือแบบไม่เสียเงินนะคะ ก็คือเขาเนี่ยไม่มีมงกุฎตรงนี้ใช่ไหม เขาก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลย ปุ๊บ อย่างเงี้ย นี่เราก็สามารถใช้โค้ชแอร์ก็ใช้นะใน ไอ จี ของโค้ชแอร์ โค้ชแอร์มองว่า เอ้ย มันลืมมาสอนหลายๆคนนะ เออ อันเนี้ยคือโค้ชแอร์ทำจนชินแล้วไง ก็เลย เออ ลืมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็ปรับแต่งปุ๊บ นี่ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ แต่ถ้าใครอยากจะ search หาใช่ไหมคะ อยากจะ search หาปุ๊บ อย่างงี้ใช่ไหม อยากจะ search หา เราก็เอาชื่อเนี่ยให้เราต้องพิมพ์คำให้มันตรงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนต้องพิมพ์ใหม่นะ หรือใครชอบ template นี้ก็แนะนำให้กดดาวไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคน อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นเทรนแบบนี้ วาย ทู เค หมดเลยทุกคน สวยมากๆนะ อันนี้ก็คืออะไรที่มันเป็นมงกุฎเนี่ยก็คือเสียตังค์นะทุกคน ถ้าไม่มีมงกุฎแบบนี้เนี่ย หรือมันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าสมมติความใจดีของเขา เขาเลือกมาให้แบบนี้ ห้า อันเลยอย่างนี้นะคะ นี่อย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ถ้าเป็นขึ้นแบบนี้ก็คือเราสามารถกดทีเดียวแล้วมา ห้า อันเลย เออ สี่ ห้า อันเลยอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะง่ายสำหรับเรา มันขึ้นแล้วแต่ template นะคะ บางอันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้ได้เลยนะ เห็นไหม นี่ คุณก็จะได้แบบว่าตัว อ่า เป็นโพสต์อัลบั้มแบบสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนก็โค้ชแอร์บอกเลยว่ามันสำคัญแล้วก็ทำให้คุณแบบสามารถที่จะสร้างความแตกต่างใน ไอ จี ของคุณได้นะคะ อ่า หรือใครจะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ อ่า แบบสกินแคร์ก็สามารถเอามาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นแบบฟรีนะทุกคน อย่างเงี้ย นี่เห็นไหม แล้วมันจะขึ้นอะไรที่ใกล้เคียงมาหมดเลย โค้ชแอร์ต้องแอบกระซิบเลยนะ แบรนด์โค้ชก็ใช้แบบนี้นะทุกคน อ่า แต่ก็จะมีแบบแต่งรูปอะไรอย่างเงี้ย คือโค้ชแอร์ต้องบอกเลยว่าการทำ Instagram เนี่ย คุณต้องภาพลักษณ์ของคุณต้องดี Mood and Tone ของคุณก็ต้องดี แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถปิดการขายลูกค้าของคุณได้แบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยโค้ชแอร์ก็สร้างแบรนด์บน Instagram เหมือนกัน ก็เนี่ยก็ใช้วิธีการนี้นะคะ ก็คือต้องทำ ไอ จี ของเราให้ดูสวย ปุ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่ เยอะมากๆทุกคน แบบยิ่งทำยิ่งสนุก โค้ชแอร์เลยชอบแบบการสร้างแบรนด์ ทุกคนแบบนั่งทำแบรนด์เวลาแบบมีเวลาปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่อยู่กับ Pinterest อยู่กับเนี่ย Canva เนี่ยทั้งวันเลยนะคะทุกคน อ่ะ เช่นอันนี้ใช่ไหม เราเลือกมาอันนี้มันมีห้าอัน เราก็กดอย่างนี้ไปได้เลย แล้วก็มาทั้งห้าอันแบบนี้เลย อ่ะ ปุ๊บ เราก็กดดาวน์โหลด อ่ะ วิธีการกดดาวน์โหลดก็คือเราก็กดดาวน์โหลดแบบนี้นะคะทุกคน อ่ะ ปุ๊บ แล้วก็กดดาวน์โหลดทั้ง ห้า อันเลยทุกหน้าเลยนะคะ โอเค พอเราเลือกแบบนี้ทุกอย่างได้หมดแล้วใช่ไหมคะ อ่า โค้ชแอ้ยกตัวอย่างร้านเล็บเนาะ พอร้านเล็บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้นะ ก็จะได้ตัวนี้นะคะ เป็นตัว plan เนาะ เป็นตัว plan ของตัว เอ่อ Instagram นะคะ โค้ชแอ้ต้องบอกเลยนะ คุณไม่ต้องไปเสียตังค์นะ แบบซื้อแอปอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบแต่งรูปที่ต้องใช้การ อันนี้ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่เรียนกับโค้ชแอ้นะ ก็จะได้ตัวนี้ไปนะคะ ทุกคน อ่ะ เราได้แบบมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาวางตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ เราก็ได้แบบนี้ปุ๊บ แล้วเราก็เอามาวาง ดู อ่า เห็นไหมทุกคน มันเป็นการพรีนะ เป็นการแบบว่า เอ้ย เราจะได้แบบดูว่า ไอ จี ของเราหน้าตาในเดือนเดือนนี้ของเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เอามาวางตรงนี้เลยนะคะ ปุ๊บ นี่ อ่า เรียบร้อยแล้ว หรือสมมติเราไม่ชอบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนได้เลย เนี่ย อย่างเงี้ย คือเราก็จะคุมโทนละ หรือเราอยากจะเป็นอย่างงี้ เราก็เปลี่ยน หรือเราไม่ชอบเราก็กดแบบนี้ก็ได้นะคะ คืออันนี้โค้ชแอ้ทำไว้ให้สำหรับนักเรียนนะคะ ที่มาเรียนในคอร์สของโค้ชแอ้เนาะ อ่า โอเค นี่ก็จะได้แบบนี้มาแล้วนะคะ เท่านี้นะคะ Instagram ของคุณก็จะดูแตกต่าง แล้วก็ดูแพง ดูสวยแบบ เอ้ย ดูมีสไตล์นะคะ ทุกคน โดยเฉพาะอันนี้ อันนี้โค้ชแอ้ยกตัวอย่างสำหรับร้านเล็บนะคะ อ่า คนที่ทำร้านเล็บก็เอาแบบนี้ไปทดลองทำดูนะคะ อันนี้บอกเลยว่าคุณจะช่วยให้คุณเนี่ยประหยัดค่าแอด แล้วก็ทำให้ยอดขายของร้านค้าของคุณนั้นขายได้แบบแน่นอนเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับใครที่ดูโค้ชแอร์มาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอร์ไว้นะคะ จะโค้ชแอร์จะมีทริคดีๆในการทำ Instagram นะคะ ให้กับทุกๆคนเลยเพิ่มยอดขายอยากให้ทุกคนโค้ชแอร์อยากเห็นทุกคนนะคะ ขายดีนะคะ ใครที่มีคำถาม สามารถทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอร์มาได้เลย หรือเม้นใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ